สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำดินน้ำมันกับแป้งผสม ผสมอะไรแล้วนะ ผสมออยอะค่ะ ผสมออยนะคะ ให้มันมันมันแล้วก็เติมแป้งอีกนิด แล้วก็เติมน้ำมันอ๋อแล้วก็เติมน้ำปกติค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหยุด นี่ค่ะที่เราทำไว้ค่ะ อ่า ต้องแช่น้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ นำเป็นแบบนี้เลย ของพี่อาผสมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่อยากทำใหม่อะค่ะ มันมันเหมือนดินน้ำมันเลย มันจะไม่เหนียว มันเหมือนดินน้ำมันเลย เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ ไปดูในนั้นได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์พี่นะคะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ เออเดี๋ยวถ้านั้นบอกวิธีก่อนก็แล้วกัน อันดับแรกนะคะ ใส่แป้งแล้วก็ใส่ อันดับแรกใส่แป้ง ใส่ออย ต่อไปก็ใส่แป้งอีกนิด ต่อไปก็ใส่น้ำปกตินะคะ แล้วก็ คนคน พอคนเสร็จแล้วนะคะ นาสามารถนำไปแช่น้ำได้เลย พอแช่น้ำเหลือทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็แช่น้ำ พอ ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็ถ้าถึงหัวรุ่งแล้วก็เอาไปแช่น้ำ พอแช่น้ำแล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นแล้วค่ะ นี่สีขาวเลย ถ้ามีสีอะไรก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ ถ้าเป็นแป้งนะคะเฉพาะแป้งนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อดินน้ำมันเองด้วย และก็ถ้าเป็น มานะ จะเลอะมือไหม มันจะไม่เลอะมือปั้นไปเรื่อยๆ สนุกมาก แถมยังปั้นเป็นวงกลมได้อีก เดี๋ยวพี่ทำให้ดู มันต้องใช้แรงเบาๆนะ เนี่ยปั้นเป็นวงกลมได้ อันนี้เป็นแป้งจริงเลยนะคะ ทุกคนแป้งจริงเลยนะ เนี่ย เอาไปแช่น้ำต่อดีกว่า ไปกลาย น้ำกลายเป็นสีไออื่นเลยทุกคน มัน มันจะหอมแป้ง พี่ใช้แป้งแคร์นะคะ แป้งแคร์ใครใช้อะไรแบบไหนก็ได้เลย และ และส่วนที่พี่เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะ ยังไม่ได้แช่หนึ่งคืนเลย แต่มันก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องแช่หนึ่งคืนก็ได้ แต่ต้องแช่น้ำนะ นี่ไง ใส่น้ำเปล่าแล้วเนี่ย แล้วก็กด โอ้ทุกคน ไม่เลอะมือเลยค่ะ ไม่เลอะมือเลย อันนี้สามารถทำให้ฝึกน้องๆจิ้มได้ค่ะ เนี่ยมันติดเลย มันเหมือนสลามเลยค่ะ แต่ไม่ใช่สลามเนี่ย ถ้านั้นเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ไปเล่นอันนี้ก่อนที่ใส่แช่น้ำไว้ นี่ค่ะที่ใส่แช่น้ำไว้ไม่อยากให้ดูเลยเดี๋ยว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  นี่ค่ะที่ใส่แช่น้ำไว้ ถ้าเป็นดินน้ำมันปกติอยู่แล้วนะไม่ต้องแช่น้ำก็ได้เนาะปั้นได้เลยเนาะแต่เนี้ยมันต้องทำ แต่ทำง่ายมากนะทุกคนเดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์นะถ้าใครอยากทำนะโอเคไหม นิ่มมากหอม หอมเค แต่เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำต่อนะ พอจะได้แต่เช้าจะได้นิ่มๆเหมือนแป้งโรเลย และก็ปั้นได้อีกไม่ติดมือด้วย เออสำหรับวันนี้เราก็ ไว้แค่นี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดใช้กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ